สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปช่องอุชิตับนะครับ วันนี้อุชิตับมีของดีมานำเสนอมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับเหรียญหลวงพ่อคูณครับเหรียญหลวงพ่อคูณครับรุ่นสร้างอุโบสถวัดโพธิ์ทองครับนี่ครับ ของดีหาน้อยของดีหายากครับ ใครมีมั่งครับเหรียญรุ่นรุ่นนี้ครับผลิตมาค่อนข้างน้อยครับ ตอนนี้กระแสเหรียญพ่อหลวงพ่อคูณค่อนข้างแรงมากๆครับ ตอนนี้ผู้คนอยากได้เอาไปบูชาครับหลายๆเหรียญขอให้แท้หลายๆรุ่นขอให้แท้มีราคาทั้งนั้นครับพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ นี่ครับก็อย่าลืมนะครับใครมีเหรียญพ่อคูณเก็บไว้ให้ดีครับ เพราะว่ายิ่งนานวันยิ่งนานคืนนี้ราคายิ่งเริ่มสูงยิ่งราคายิ่งขยับขึ้นครับพ่อแม่พี่น้อง ผมแนะนำครับ ผมแนะนำเราตะสีตะสาชาวบ้านชาวเรือนครับใครมีหลวงพ่อคูณอย่าเพิ่งปล่อยครับอย่าเพิ่งปล่อยนี่ครับเก็บไว้อยู่ที่บ้านเก็บไว้ ปกปักรักษาบ้านเราลูกหลานเราให้อยู่บ้าน อยู่ตลอดรอดฝั่งทำมาค้าขายทำธุรกิจให้รุ่งเรืองนี่ครับหลวงพ่อคูณครับรุ่นนี้ใครมีมั่งครับยกมือขึ้นครับใครมีก็คอมเมนต์ก็มาครับผมวันนี้อุชิตับมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนี่ครับรับรองแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเหรียญนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเจ้าของนี่เป็นข้าราชการอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าวันนี้ผมก็เลยมารีวิวให้ ทุกๆคนได้ชมกันเนาะเผื่อใครมีรุ่นนี้เดี๋ยวอุชิตับก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดตะพึดตะพือให้อุชิตับด้วยครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมารีวิวเหรียญสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันลาไปก่อนครับสวัสดีครับ